สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูรถ Suzuki Carry นะครับ คันใหม่นะครับ เพิ่งเข้ามานะครับคันนี้ ปี หนึ่งแปด นะครับผม คันนี้ รถสวยเหมือนเดิมนะครับ คันนี้แต่งสวยมากครับผม อันนี้จะเป็นรถซิ่งหน่อยนะครับผม ครับ เบาะเดิมนะครับผม มีใส่ลำโพง เครื่องเสียงนะครับผม มีล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม มีโป่งล้อนะฮะ แต่งเหมือนสไตล์รถญี่ปุ่นเลยครับผม สวยงามมากครับคันนี้ รถไม่เคยชนนะครับ ครับ ใส่ท่อนะครับ เปลี่ยนโช้ค สวยครับคันนี้ ไมล์คันนี้นะครับวิ่งประมาณ เก้าหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับ มีวิทยุสองดิน ครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม เดิมๆเลยครับ เครื่องเงียบมากครับ ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ปี สิบแปด นะครับ จะมีซีลตรงน็อตฝากระโปรงนะครับผม คานหน้าเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ ตัว อาร์ อยู่ รถมีเคยทำสีมาบ้างนะครับผม มีแก้มซ้ายสองข้างนะครับ ทำสีมาแต่ไม่ได้ชนนะครับ อาจจะเป็นริ้วรอย ก็เลยไปทำมา บางๆเลยครับผมไม่ได้หนานะครับ ครับ น็อตดำนะครับ สีแต้ม คิว ซี ยังอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีขยับนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับ น้ำมันล้วนนะครับผม คันนี้ปี สิบแปด เครื่องเงียบนิ่งมากครับ แต่งสวยเลยครับคันนี้ เสียงเพราะมากเลยครับ คันนี้นะครับปี หนึ่งแปด นะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ